ไปนำบ่ติ ไปนำตาติ บ๊ายบาย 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 อดไปเลย
เจ็บหัวแล้ว
ไปกันเด้อ
เจ็บหัว
ตาไปกันเด้อ อดขี่ซาเล้งเลย สวัสดีครับ ฟังฉีดยาเมื่อวานนี่ มาเบิ่งก่อนเป็นจั่งใด อีกจักมื้อสองมื้อสิขังน้ำ ต้นเหลืองอยู่เว้ย ฤทธิ์ยา ฉีดยาฆ่าหญ้าครับเมื่อวาน มันขุดขี้โป่ม บ่มีกบ บ่มีถม เดี๋ยวมื้อนี้ผมเอาอันเนี่ยดักขี้โป่มมาดักก่อน ดักออกนี่ก่อน สั่งคือมันขุด ขุดแล้วบ่ถมให้ พอแล้วขวยหนึ่ง นี่ครับ ดักไปที่เก่าเลยครับ วิธีดัก ดักออกก่อน ช่างส้มขุดมาขุด และ ที่ใส่ครับ ดักจิโป่ม ไปต่อครับ เจอแล้ว เรียบร้อย อีกขวยหนึ่ง แม่นี่เด่น ผมว่า ต้องแม่นละ โอ้ คือหลายหูแท้ มาหลายหูแท้ สองหูแล้ว ดักทั้งสองเลย คือบ่ว่าหูนี่แต่เก่าหูสิบ่ค่อย ติด ครับ เรียบร้อย 3-4หลังแล้ว ผมหาใส่กัน เดี๋ยวจังมายามนำกัน ว่าสิหมานบ่ ครับ มันเริ่มยาม นำกันครับ มาลุ้นกันว่าสิได้บ่ หลังแรกกันนะ โอ้ อู้ได้อีหลีครับ ครับ โอ้หลังแรกแหกมัน หลังแรกแหกมัน ได้แล้วตัวหนึ่งครับ ได้แล้วหนึ่งแต้ม เริ่มมาถุงออกมา ใช่ละ โอ้เกือบบ่ได้เกือบอดเกือบอด <laughs> ตัวผู้ครับ ตัวใหญ่เด้ ตัวผู้ เกือบบ่ทัน ไปดักหูมา ใช่เลยอย่าง มานี่ก่อน มีไหม ได้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ได้มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับนะครับ สองแต้มนะครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้ ตัวเถิกครับ มันตัวนี้กันนะติดป่ะ เอ้าติดอีกแล้ว นะครับ นะครับเห็นแต่ขา เห็นครับ แต้มที่สามครับมาแล้วมาแล้ว แต้มที่สามมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวผู้อีกแล้ว ตัวผู้หลายเว้ย เนี่ย ก็บ่แน่นะ บางที่อาจตัวแม่อาจจะอยู่ในหู เพราะช่วงนี้มันใกล้สิผสมพันธุ์แล้วอาจจะอยู่ทั้งตัวผู้ตัวแม่อยู่น้ำกัน ตามที่ผมเคยขุด ขุมละสองขุมมันจะอยู่เป็นคู่ครับ เดี๋ยวหามองดักไม้ก่อน มีไหม เห็นแต่ขา ติดอยู่ครับโอ้ติดอยู่ติดอยู่ เดี๋ยวไม่ค่อยเห็น เห็นแต่ขา สี่หัว ได้มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม ตัวน้อยตัวหนึ่งไง มันเป็นต้นออกปีกเลย นี่ครับ จักแต้มแล้ววะหนึ่งสองสาม เท่าไหร่ หนึ่ง สองสามสี่ สี่แต้ม โอเคโอเค โอเคโอเคอยู่ ไป โอ้โหติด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 นั่นครับ นั่น มาแล้วแต้มที่ห้า ตัวผู้ ลุ้นไปนำกันครับ นี่คือจะบ่คือครับ ยังได้ดินอุ่นหลายๆเนี่ยบ่ค่อยอยู่ ติดจักละจักอันบ่ อู้นั่นเห็นบ่ครับเห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นแต่ก้น <laughs> มาอีกแล้วครับ แต้มที่หก ปึ๊บ มันจะง่ายออกปีกแล้วผาดยาก น่านมาอีกแล้วครับ แต้มที่เจ็ดครับนี่ มาแล้วมาแล้ว แต้มที่เจ็ดมาแล้ว ตัวผู้เหมือนเดิม วับ เท่าไหร่ มีไหมมีไหม อันนี้ฟาวครับ ฟาวฟาวฟาว ใส่ไว้นี่ละ กลางสอง ติดอีกแล้วมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม นะครับ มาแล้วมาแล้ว จึ๊บ ตัวผู้ ไปลุ้นกันต่อไปครับ ว่าจะเป็นจังได โอ้ เอาไปไหมกันนะ โอ้ติดนั่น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  ติดแล้ว แต่ว่ามีขวยหนึ่งมุดขึ้นมาอีกแสดงว่า มีสองตัวนี่เห็นบ่ ว่าเป็นโอนดินขึ้นมา เดี๋ยวผมจะดักไว้ นี่อยู่ขั้นข้องติดบ่ มีไหมนี่ มีแต่อุ้ย เห็นแต่หัว <laughs> นี่ครับ ติดอยู่ ติดอยู่ หาคนมาขุดบ่ ไม่ได้ตัว เสร็จผม จะปลูอีกเก่า โอ้มีอยู่ หลังสุดท้ายงูอยู่นี่ อยู่กันคลอง ตัวแม่ตัวนี้ไหม ก็ได้ตัวแม่ตัวแรก อย่างแบบนี้เขาเมื่อแล้วครับ นี่บ่ โอ้มีอยู่เลยนี่ นี่ครับ ยามแบบนี้ก็เข้าบ้านแล้ว งานอยู่ในบ้านก็เยอะแยะเลยครับ อู้ตัวแม่น่ะเห็นบ่ ตัวแม่แย่ มันอยากไปปล่อยไว้ในบ้านอยู่ มันบ่รอด ไปฟังเสียงมันฮ้องอยู่มื้อแลง เดี๋ยวผมจะไปปล่อยไว้ในบ้านคู่หนึ่งอยู่ ตัวแม่จะสัก เอ้ยติดป่ะนี่ อุ้ยมีอยู่เว้ยครับนั่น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  เพิ่มมาแล้ว2แต้ม ตัวผู้ ครับ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ได้หลายเลย ใส่บ่มีดอก โอ้โหติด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 นั่นนั่นตัว เพราะมันรอดได้ครับ แท้ตัวน้อยตัวนี้ กำลังสิรอดได้ ผมมายามก่อน ตัวแม่ ก็ออกปีกเลยได้ล่ะตัวน้อยซื่อ เป็นตัวแม่ครับ แม่หลายตัวแล้วเดี๋ยวจะไปปล่อยไว้ในบ้าน จะกูหนึ่ง จอหูให้มันซะนะ น้ำแรงกับห้องให้ฟัง แม่นบ่แม่นจ้ะ นะครับ มาอีกแล้วหนึ่งเตี้ยมครับ มาอีกแล้ว ตัวแม่ พาไปแล้วหนึ่งอัน เบิ่งอันนี้ นี่กับฟ้าว ไว้นี่ละมันหนาจังนะ เอาไหม มีเวลากัน อันที่สามกันนะ นี่กับฟ้าวครับ บ่เห็น เห็นบ่ครับ ตัวผู้ครับ มันจักตัวเลยยังบ่ได้นับ ประมาณ15 16หรือ20แล้วบุนี่ หลายเติบอยู่ครับ มีขวหนึ่งอยู่ เบิ่งอันนี้ติดป่ะรอบแรกมันบ่ติด ชึบรอบนี้ก็บ่ติดอีก ไปนี่ละ มันหายังมาแก้มือครับ หนามาแก้มือใหม่ ชึบ นี่ก็บ่ติด เดี๋ยวจักอันวะสองสามอัน ติดบ่นี่ติดครับโอ้โห ติดติดติด มาอีกแล้ว ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ตัวผู้ด้วย เราขาไม่ว่านี่อ่อนๆ บ่แข็งแรงเท่าใด ได้หลายด้วยครับ เต็มขวดอันเนี้ย ติดบ่นี่ บ่มีฟ้าว อันสุดท้ายแล้วมาลุ้นอันสุดท้าย มาลุ้นน้ำกันว่าสิมีบ่เอาพี่น้องว่าสิมีบ่เอา เม็บฟาวแน่นอนเลยแบบนี้นะ ไว้นี่ละมื้อหน้ามาแก้มือ มื้อนี้เบิดเวลาแล้ว ครับไปพ้อกันอยู่บ้าน ฟัวฟัวฟัว ได้20 โต ปล่อยไปนำ ปล่อยไป3 โต ปล่อย ปล่อยมันฮ้องให้ฟัง ฝาไว้ก่อนอบ เอาแต่ว่า ฝนที่ตกเลยนี่ สุกแล้วเติมน้ำมันลงไปเป็นทอดเอาได้แบบนี้ เป็นจะกรอบ กินง่ายจังหน่อย เรียบร้อย แซ่บ แซ่บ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 